ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสำหรับคนชอบเลี้ยงปลากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาผ้าใบมาแนะนำกันนะครับว่าผมใช้ขนาดไหนนะครับผม
ผ้าใบที่ผมสั่งมานะครับ เป็นขนาดความหนานะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ดูความหนาของเขานะครับ นี่ครับ ซึ่งมันต่างจากผ้าใบตัวที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้มากเลยครับ ซึ่งตัวนั้นนะมันหนาอยู่แค่ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับ ซื้อมา อ่า ขนาด สี่คูณหกด้วยซ้ำครับ อันนั้นอ่ะ เห็นเพราะว่าราคาถูกไงก็เลยซื้อมาใช้นะครับ แต่ปรากฏว่าตัวนั้นนะครับ อ่า มันไม่เหมาะกับบ่อผมเป็นอย่างแรงเลยนะครับ พอใช้ไปสักพักนะครับเพื่อนๆ ก็ปรากฏว่าใช้ไปหกเดือนแรกนะ ทำไมประมาณว่าใส่น้ำไปเต็มทำไมเช้าน้ำลด ใส่น้ำไปเต็มทำไมเช้าน้ำลด หายไปแบบเป็นนิ้วเลยนะครับ ผมก็เลยเอะใจก็น่าจะเป็นที่ผ้าใบรั่วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนผ้าใบในรอบแรกนะครับ พออีกหนึ่งรอบถัดมานะครับ ผมก็ยังใช้ผ้าใบตัวเดิมนี่แหละนะครับ อ่า ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนี่แหละครับ นะครับ ปรากฏว่าใช้มาอีกหกเดือนนะครับ ก็เหมือนเดิม เป็นลักษณะเดิมเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ อ่า ก็เลยตัดสินใจ อ่า สั่งผ้าใบตัวนี้นะครับ ของพี่สุรัตน์นะครับ ตามลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ซื้อมาตารางเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซื้อมาทั้งหมดก็บ่อขนาดของผมนะครับ บ่อ อ่า ประมาณ สอง ตันก็ความกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สอง เมตร แล้วก็สูง หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ซื้อมาในราคา สองพัน กว่าบาทนี่นะครับ ครับผม ส่วนใช้แล้วจะเป็นยังไง เอาไว้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปติดตั้งก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจผ้าใบตัวนี้นะครับ ก็ลองสอบถามได้ที่ อ่า เฟซบุ๊ก ของพี่สุรัตน์นะครับ นะครับ สำหรับผมเองก็เพิ่งจะสั่งมาเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ ก่อนใช้ผ้าใบเขาบอกว่าต้องล้างก่อน สำหรับผมก็คือเดี๋ยวเอาลงบ่อตอนที่ว่าปูนั่นแหละครับ แล้วก็จะล้างแล้วก็ดูดน้ำทิ้งหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะรันระบบน้ำแล้วก็ปล่อยปลาเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้บ่อผมมันรอไม่ได้หรอก เพราะว่าเด็กๆของผมอยู่ในกะละมังรออยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เด็กๆก็อยู่ในกะละมังแคบๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่กะละมังนี่แบบโอ้โหใหญ่มากเลย พอเลี้ยงไปสักหนึ่งปีนะครับ ชุดแรกหนึ่งปีกับชุดที่สองเลี้ยงมาหกเดือนนี่โตกันมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจากปูเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ อีกนิดนึง ผ้าใบตัวนี้มันนิ่มเนาะ มันก็คือผ้าใบเต็นท์นั่นแหละครับ ผมว่ามันอาจจะแบบจับเข้ามุมง่ายเหมือนกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เดี๋ยวจะเอามาบอกนะครับ ว่าหลังจากที่ใช้ปูแล้วอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับผม และนี่นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเอาผ้าใบมาปูในบ่อนะครับ มันจะต้องมีแบบอะไรมารองกับบ่อก่อนนะครับ เพราะว่าก้นบ่อเราอ่ะ ของผมอย่างของผมเนี่ยก็คือนี่นะครับ อ่า ผมจะรองด้วยทรายนะครับ แล้วผมก็เลยเอาป้ายไวนิลเนี่ยครับ มาตัดนะครับ แบ่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นกันไว้ชั้น อ่ารองไว้หนึ่งชั้นก่อนนะครับ เพื่อก่อนที่จะปูผ้าใบอ่ะ มันจะได้ไม่มีแบบเม็ดหินเม็ดทรายอะไรแบบนี้ครับ มันป้องกันการรั่วได้ระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำไหมผมก็ทำนะครับ แต่ผ้าใบอันนั้นมันบางเนาะ ก็นี่นะครับสำหรับ อ่า ผ้าใบนะครับ ที่เอามารีวิวกันในคลิปนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ความหนานะครับนี่นะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นะครับผม ผ้าใบตัวนี้แบบรู้สึกแบบนิ่มมากครับ เออ ลงไปเหยียบเนี่ยมันก็รู้สึกแบบมันยังหนาแล้วไม่ ไม่รู้สึกแบบว่าเหยียบแล้วมันจะแบบจะทะลุเท้าเราอ่ะ คือแบบเออ มันก็โอเคหน่อย ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ใช้ไปยาวๆจะเป็นยังไงนะครับผม ผ้าใบนะครับ ค่อนข้างที่จะทิ้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับ คือ คือแบบ ตอนที่ผมจัดที่แรกอะผมก็ลืมถ่ายคลิปเนาะ อันเนี้ย คือยังไม่ต้องใส่น้ำอะ ผ้าใบมันทิ้งลงไปแล้วอะครับ มันไม่ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งแบบ อ่า ผ้าใบแข็งๆอะครับ มันทิ้งลงมาแบบ อ่า มันทิ้งตัวลงมาเลยอะ เราใส่น้ำไปปุ๊บเราก็จัดทรงได้เลยครับ ดูครับ ข้าง ข้างล่างนี่ครับ เห็นไหม จะสะท้อนเงานิดนึงนะครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่มีรอยพับเลย ผมแบบไล่แบบลีนมากเลยครับ แบบให้มันเกลี้ยงเลยอะครับ ไม่มีรอยแบบย่นอะไรแบบนี้เลยครับ ส่วนพวกเนี้ยเป็นรอยแบบเนี้ยมันยังไม่โดนน้ำครับ น้ำมันยังไม่ดันนะครับ เดี๋ยวพอน้ำดันเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะแบบไล่อีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ให้มันเรียบนะครับ ไม่มีรอยพับนะครับ ส่วนการเข้ามุมนะครับ ก็ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะครับ ก็พับแบบห่อของขวัญนะครับ พับแบบพับซ้ายพับขวาครับ ก็เข้ามุมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จยังไงนะครับ จะเอามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ นะครับผม เดี๋ยวปล่อยปลาแล้วหรือว่ารันระบบน้ำเนี่ยจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ว่าตัวที่รีวิวตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับผม โอ้นี่ครับ ลืมบอกไปว่านะครับ ตอนแรกก็คือสั่งไปนะ บอกว่าเอาบ่อขนาดความยาว สอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ สูง หนึ่ง เมตรนะครับ พี่แกแถมผ้าใบมาให้ด้วย คือจะทำบ่อเพิ่มก็ไม่มีพื้นที่ครับ ผ้าใบที่แถมมาคือแบบมันเหลือเยอะมากครับ เหลือแบบขนาดกว้างเกือบเกือบเป็นเมตรอะ เกือบเป็นเมตรอะครับ เหลือสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนอะไรประมาณนี้ครับ คือแบบเหลือเยอะมากก็เสียดายอยู่ครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่ใช้ประโยชน์อะไรได้เดี๋ยวเอาไปนะครับผม มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้สำหรับการรีวิวผ้าใบนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเต็มระบบแล้วนะครับ พร้อมกับเดินระบบรันน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยว รอดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมาอัปเดตหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเลยนะครับ ว่า ผ้าใบตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลงปลาแล้วจะ อ่ามาถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผม
มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ผ้าใบที่เรารีวิวนะครับ ก็ได้ปูบ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็น่าจะหิวแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนนะครับ ปล่อยเขาแล้ว ก็ยังไม่ได้ให้อาหาร ไม่สิก็ไม่ได้ให้อาหารมา น่าจะเข้าวันที่สองแล้วครับ น่าจะหิวกันมากแล้วดูครับ อย่างที่บอกครับผ้าใบตัวนี้ เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะหนา นะครับ ศูนย์จุดห้า เลย นี่นะครับหนาอยู่นะครับ ตอนเข้ามุมอะไรมันก็จะแบบว่าดูแบบ ไงแบบหนาๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องพับนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการใช้ผ้าใบ ถ้าเกิดว่า อ่า มีอะไรยังไงนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแต่ผมว่าจากการใช้ ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ กับผ้าใบผืนนี้ นะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วคิดว่า โอเคเลยครับ